ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พบช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เราอยู่ในแอปหาเงินมาใหม่นะทุกคนเป็นแนวทำอาหารนะครับ ทุกคนเป็นแนวทำอาหารของค่าย Givvy นะครับก็หลายๆแอปจากแอป Givvy นะครับก็สามารถถอนได้ทุกแอปนะทุกคนตรงนี้ย้ำไว้ก่อนนะถ้าใครอยากเล่นนะครับใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะ เกมเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวานเองนะครับคนเล่นไม่เยอะนะครับผมเพิ่งเปิดดูที่ Play Store นะครับ คนเล่นประมาณ หนึ่งพัน คนนะทุกคนก็ไม่เยอะนะ ก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่สวยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าในแอปนี้นะครับมันมีอะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการเล่นด้วยนะครับ เมื่อเพื่อนนะครับกดเข้ามาในหน้าแรกของแอปนี้นะครับ มันจะให้เราเลือกนะครับเป็น ภาษานะทุกคนให้เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันจะให้เราทำการล็อกอินด้วยอีเมลนะครับหลังจากนั้นมันจะเด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้นะทุกคน เด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูแรกกันเลยนะครับ ให้เรากดไปที่เมนูที่สี่นะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับ ขออนุญาตลดเสียงนะครับ พอดีว่าโฆษณานะ มันก็มีโฆษณาขึ้นนะครับ ทุกคน ก็ขึ้นนานนิดนึงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราทำการกดออกนะครับ นะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการกดเข้ามาในหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการสังเกตตรงนี้นะ มันจะเป็นรูปผักผลไม้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ เยอะแยะเลยนะครับ ให้เรานะครับทำการกดที่ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตที่แม็กนะทุกคนแม็กนะครับ ตรงนี้มันจะเขียนบอกว่าแม็กหกนะทุกคนบางอันก็เขียนบอกว่าแม็กสิบสี่นะครับ ก็คือสูงสุดของ การ ผลิตนะครับ ทุกคน เราก็สามารถกดรับได้เลยนะครับ กดรับได้เลยนะ แบบนี้เลยนะครับ กดรับมันก็จะเหลือศูนย์นะทุกคนแม็กหกนะครับ ตรงนี้เป็นน่องไก่นะเรากดปั๊บเรียบร้อยนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ มันจะอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเวลานะครับ ตรงนี้เวลาตรงนี้นะครับ มันจะนับถอยหลังนะครับ เมื่อสิ้นสุดนะครับ คุณก็จะได้รับหนึ่งครั้งนะทุกคน แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการกดให้หมดนะ โฆษณาก็เยอะนิดนึงนะ สำหรับค่าย Givvy นะครับ สำหรับคนที่หาอยู่ว่าทำไมแอปนี้นะครับ มันไม่มีตรงที่ถอนนะครับ ให้เพื่อนดูจนจบคลิปนะครับ มีวิธีการถอนด้วยนะครับสำหรับคนที่จะถอนนะ ให้เรานะครับทำการกดคลิกให้หมดนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการกดคลิกให้หมดเลย ก็โฆษณาเยอะมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะรอให้โฆษณามันหมดนะครับ เกมนี้โฆษณาโคตรเยอะเลยตำหนิไว้ก่อนนะครับ โอเค เมื่อเพื่อนกดครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ตัวที่สามนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ ให้เรานะครับทำการดูอาหารนะครับ ทุกคนดูอาหารตรงนี้นะเพียงพวกพิซซ่านะครับ มันก็จะมีวัตถุดิบนะครับ ตรงกลางนะทุกคนกลางหน้าจอตรงนี้นะครับ พวกฮอทดอกพวกแป้งนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นให้เรานะครับทำการกด เพิ่มนะครับ ทุกคนกดทำรัวๆไปเลยนะครับ ตรงนี้นะก็โฆษณาจะขึ้นนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะดูให้จบนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ มันจะ ให้เราทำการคลิกทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้เรากดที่ ตัวที่สองนะครับ ทุกคนตัวที่สองนะ ตรงนี้นะ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมทุกคน ตรงนี้นะครับ มันจะให้เราทำการเสิร์ฟนะ อาหารพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะให้เราเสิร์ฟอาหารพวกนี้นะครับ พวกนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะทำกันนะครับ มันมีเมนูอะไรบ้างนะ ตัวนี้นะครับ ผมจำได้ มีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ถาดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรานะครับ กด ที่ตรงนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะนับถอยหลังนะ จนถึงศูนย์นะครับ คุณก็จะได้รับคะแนนนะครับ เพื่อใช้ในการแลกนะครับ ตรงนี้ ตัวที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นศูนย์นะครับ ให้เรากดที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกตรงนี้นะ กดที่คลิกก่อนนะครับ เพื่อ รับนะทุกคนตรงนี้มันก็จะเพิ่มแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมนะทุกคนถ้ามันติ๊กถูกตรงนี้นะครับ มันติ๊กถูกตรงนี้เราก็จะได้รับคะแนนนะครับ เพื่อใช้ในการแลกมานะ ผมก็เล่นคร่าวๆแล้วแหละนะทุกคนสำหรับแอปนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดที่ ตัวสีเขียวๆนะทุกคนตรงนี้ให้เรานะครับทำการเลือกนะ ว่าเราจะให้ คนกลุ่มไหนนั่งโต๊ะไหนนะทุกคนตรงนี้ ตัวที่เป็นเลขห้าเลขสี่เลขสองนะทุกคนตรงนี้มันจะจำกัดนะทุกคนคล้ายๆว่า ถ้าคนหมดนะทุกคนมันก็จะถอยหลังแบบนี้นะทุกคนมันให้เราทำการกดเลือกนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเหลือประมาณ หนึ่งคนนะครับหนึ่งคู่นะครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบสามวินาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดเพิ่มทั้งหมดเลยนะครับ เพราะมันมีโต๊ะว่างอยู่นะ ก็ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกเล่นเลือกศึกษาได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ ทุกคน ตัวนี้นะครับมีเมนูชวนเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าอยากชวนนะครับ ทุกคนตรงนี้โอเค เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะมาสอนวิธีการถอนเลยนะครับสำหรับคนที่อยากถอนนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ใต้ล่างคลิปนะครับ มีลิงก์ถอนอยู่นะ ถ้าใครอยากถอนนะครับ ตรงนี้ โอเค เมื่อเพื่อนๆกดใต้ล่างคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีลิงก์ในการถอนจากแอปนี้อยู่นะครับ ให้เรากดล็อกอินไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนนะครับทำการล็อกอินอีเมลของเพื่อนๆครับ ที่ทำการสมัครไว้เมื่อกี้นะทุกคน หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเพื่อนกดเข้าระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเด้งเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ทุกคนรูปโปรไฟล์ของแอปนี้นะครับ มันก็จะโผล่ในตรงนี้นะ เราก็สามารถรับรางวัลได้เลยนะครับ ถ้าใครมีคะแนน point ถึงนะครับ ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะ วิธีการเล่นวิธีการถอนก็สามารถถอนได้หลากหลายนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่สามขีดด้านบนนะครับ หลังจากนั้นกดแลกเปลี่ยนนะทุกคน ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการกดแลกเปลี่ยนจากแอปนี้ก่อนนะครับ เมื่อเรามีคะแนนนะครับ ให้เรากดที่ตัวที่สามนะครับ เราสามารถเลือกถอนได้เลยนะครับ มีอยู่ประมาณ ห้าหก แอปนะครับ ที่ใช้ในการถอนนะครับ ตรงนี้เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ ระบุอีเมลนะครับ และระบุจำนวนเงินของเพื่อนๆเข้าไปนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถถอนได้เลยนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่อยากถอนนะ คะแนนที่ใช้ในการถอนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนต่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ก็ใช้ไม่เยอะนะ ก็คุ้มอยู่นะ ถ้าใครอยากเล่นยาวๆเลยนะครับ โอเค ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะ